เอาพ่อหมูใหญ่ครับพ่อหมูใหญ่
เอ้ ยกันกาสิบอก้เด้อพี่น้องบัดนี้
อุ ย เฮ้ยเน่
จ้าพอหมูยังพี่มันมันหลายพี่น้องมัน
ๆมัน มันออกหลายๆ
มันอ้อมไปหมดเลยค่ะ
อุ้ยฝุ่น บ่สามารถมันมันออกหมูบ่จุ่มแหมพี่น้อง
มันจุ่มมันไปจุ่มมันไปขอนอยู่หมองนั้นหมองนี้พี่พี่พี่เฮียงเฮียงเฮียงไปพี่
เฮ้ย เออเมียนนี่เอ้า โอ้ยบ่สามารถสิหลายให้เมืองใดเด้อพี่น้อง
บ่หลายค่ะหูแต่ว่าพอหมูใหญ่พอ
เมียน
เดี๋ยวตั้งหลักก่อน คือจี
อือ
แตะพัน
งามครับพี่น้องเอ้ย
หมูนี่หมูใหญ่ค่ะ
หมูใหญ่ครับ
หมาหมูนี่เต็มตาเลย
เต็มตาเลยนี่
มันงามค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี อี พี สองครับ เข้ามาแล้วก็พอเลยครับหมู่บ้านครับโอ้ยกลางทางเลยครับ โอ้ยหมูใหญ่อยู่
วันนี้จะฟ้อนให้ดูนะจ๊ะ
บ้านละครับบูนี่ มันหมานครับโอ้ย
กำลังงุ่มๆนี่
คุณ
คุณทางคุณก็มีทางพี่ก็มี
โอ้ยพี่น้องนี่นี่
พี่พี่
พี่ครับ
เยอะแยะไปเลย
ไปไปไปพี่น้อง
บอกแล้วว่าจะไม่ท้อ
โอ้ยงามอยู่ครับพี่น้องเอ้ย
แล้ว
อู้ อู้หมูใหญ่หมูใหญ่ครับอู้ แจงมากกับหมานอีกแล้วครับพี่น้อง อุ้ย หักเลยครับ
เดี๋ยวค่อยไปลงคอย
ประจำการเสียมประจำการครับเสียม
เสียงโค้งๆโง่ๆกว่านี้มันค่ะ
อืม
ว่าแล้วสิพ่อกับพ่ออีหลี
ไป เอาละหาหมองลงก่อน
เห็นบ่
เอาเห็นอยู่ อย่าจื้อพี่น้องมือนี่
โอ้มองนี่ดินพุย ดึงเอาเลยได้บ่นี่ บ่ได้ดอก
บ่ได้ บ่ได้อยู่
ได้อยู่
เรื่อยๆครับพี่น้องเก็บไปนะ เก็บไปเรื่อยๆ หมานอีกแล้วหมาน เหยียบเลย ดอกนั่น นี่นี่
<laughs> เลยไหมเนี่ยตกลงทับเพชรกว่าเด้อ
ดอก
จุ่มจุ่ม
เปิดไหนนี่
เปิดก่อนเปิด
เปิดเอารูปนี่จักหน่อยคุณเท่าคุณ นี่ใบใหม่
ไปไหมตรงกลางนะ
นี่ไหมนี่ นี่ นี่ข้างนาน
โอ้ย
นี่
เห็นบ่ออกมา เดี๋ยว
นี่ใบใหม่บ้าง
ใส่
นั่นแหละใบข้างๆนั่น
นี่
เนียน อุ้ย
<laughs> บ่ได้ลีลาเด้อพี่น้อง
เอา ต้องเอาภาพนะแม่พี่น้องเลย
เออ
พอได้ขึ้นหน้าปกให้พี่น้องมึงงามๆครับ
มาพี่
จุ่มตัวบานเนาะ
อืม บ้านกำลังบ้านงามบ่ได้บ้าน เฮ็ดขึ้นรอบบ่ายเนาะเฮ็ด
เนียน ครับครับครับ เฮ็ดบ้านนี่คือเฮ็ดหลอบปลายเด้อพี่น้อง เฮ็ดจุ่มนี่เฮ็ดหลอบเช้า <laughs> หลอบดึกๆ
เอารอบนอกก่อนที่จะเขาใน หมดตัวนี้ครบเจ็บเจ็บเด้ ครบแล้วแผลแล้วเป็นตุ่ม ค่อยได้สวัสดีบ่ล่ะวะ
จัก
ก็ข้าแต่เต็นอยู่
นี่ ลองจุ่มงามโอ้สามเห็นไหม นี่เห็นบ่
โอ้ยเดี๋ยวก่อนหาทางเขา ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีสุภูสุคนค่ะ
<laughs> ลืมสวัสดีพี่น้องเอ้ย
ข้าแต่เต้นอยู่พอเฮ็ดหมู่ใหญ่
จักสวัสดีจักบ่สวัสดีหรอก จักทักทายพี่น้องบ่ดอก สาวกานิกาเอ้ย
เออขา
เอาพ่อหมูใหญ่ครับพ่อหมูใหญ่
เอ้ ยกันกาสิบอ้เด้อพี่น้อง
อุ ย เฮ้ยแน่ๆ
ป้าพอหมูยังไงพี่มันมันหลายพี่น้องมัน
มัน มันออกหลายๆ
มันอ้อมไปหมดเลยค่ะ
อุ้ยพุ่น บ่สามารถมันมันออกหมูบ่จุ่มแหมพี่น้อง
มันจุ่มมันไปจุ่มมันไปขอนอยู่หมองนั้นหมองนี้พี่พี่พี่เฮียงเฮียงเฮียงไปสิ
เฮ้ย เออเมียนนี่เอ้า โอ้ยบ่สามารถสิหลายให้เมืองใดเด้อพี่น้อง
บ่หลายค่ะหูแต่ว่าพอหมูใหญ่พอ
เมียน
เดี๋ยวตั้งหลักก่อน คือสิ
อือ
แตะพัน
<laughs> พันดอกอีกแล้วพี่น้อง
อืม
มาไหน
นี่เด้
อู้สิ อู้บ่เห็น มืด มาพี่
สองดอกเลยค่ะเดี๋ยวไปเอาหมองจุ่มก่อนนะค่อยมา
เนียน
ไปทีละหน่อย ผู้ใหญ่แห้ง
ไปที่ไปที่ละจุ่มเด้อพี่น้อง
อืม
อืม
เอาเบิดให้เพิ่นเบิ่งนะจักหน่อย
พูนพูนพูนพี่น้อง เห็นบ่เนาะพูนแล้วครับ
วงกว้างค่ะ
วงกว้างเด้อพี่น้องมัน
ผู้
พูย
มันมันใหญ่หมูใหญ่แห้ง
หมูใหญ่ครับ
มา
หลายซ้ำนี่ก็พ่อดอกพี่น้อง
ลุยเลย
เดี๋ยวสิว่าลีลา
ลุยเลยจ้ะ
<laughs> อย่าว่าลีลาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้ลีลาดอก แต่ก็สิลุยเลยแหละ
เมียน
เรื่อยเรื่อย เอออุ้ย
นี่ยังล่ะ
แม่งต้นน้ำน้ำนั่น มันอยู่ในหูกับตา
เปิดเปิดเปิด
ขาใหญ่เด้อ แข็งปึก
เต็มครับ หมูนี่
หมูนี่เรียบร้อย
<laughs> เรียบร้อยเต็มตา
ถือก่อน มายัง
มันจะอยู่ข้างทางเนาะ
บ่ยานดอกบ่มีคน เขามาเขาไม่อยากได้เขาก็ไม่มาอู้เขามาเขาไม่อยากได้
หืม โอ้เขามาเขาไม่ได้ก็ไม่มา
<laughs> เขามาเขาบ่ได้เขาก็บ่มา
เขามาเขาไม่ได้ก็ไม่มาหรอวะโอ้เขา
<laughs> เขาบ่อยากได้
เขาบ่อยากได้
เขามาเขาบ่ได้เขาก็เลยบ่มา แต่เขามาเขาได้
อืม
<laughs> เพราะว่าเพิ่นเมตตา เนาะ
อืม
แล้วกนิกาเออมื้อนี้พอแต่หมู่ใหญ่ๆเลย
อืมสายสายอุ้ย เสียงยังล่ะ
จริงบ่มีดอก จะอย่าเฮ็ดให้ข้อยระแวงหลาย
เราแว่งแน่เนาะพอเฮ็ด บ่พอบ่ปานใดได้ยินี่
บ่มีดอก บ่มีไผ มีแต่ข่อยนี่ล่ะ
อืม อืมบ่เออนะ
เห็นบ่ เดี๋ยวค่อยไปก่อน
เปิดได้ไหมก่อน
เบิ่งขาติล่ะ อือ
เลย ยาวๆครับหมูนี่ ตัวนั้นนั่นละ อุ้ย
ตั้งลงติละตัวนี้มันบังกล่อง
งามครับ งามครับ งามครับ
งามคัก
อืม <laughs>
เอองามคือคนพอแล้วเนาะ
อืมงามคือคนไทย งามคือมือกล่องนี่แหละ เอา ข้อมูลเอียง เอา ของหนึ่งคัดของพี่น้อง
ทางผิดแล้ว
ความจำเต็ม
บ่แม่นดอกมันทายโดนโพด
<laughs> เมียน
เห็นบ่
หืม
บังไหม อ้าย เป็นเน็บอยู่ซั่น จักหยังใบไม้หล่น
บ่
อืม
ว่าแต่เสียงคนยาง
เห็นไหม
มันเห็นแต่หมูกวาง
อืม
จุ่มนึงครับ
เดี๋ยวเด้อ มืดบ่ มืดบ่
บ่
ตรงบรรยากาศมันกลุ่มมันร้อน
มันแจ้งแล้ว เอา
ไปก่อนเด้อ
ต้นไม้ก็หลายเนาะต้นไม้น้อย จุ่มเลย เปิดทางนี้ เปิดทางให้กล้องไปเนี่ยใบไม้กับบางข้อนั่นละ เอา
เนี่ย
เนี่ย
เห็นยังเกาะ
เห็นแล้วเอา
ตั้งลงอีก
เอา
ต่ำลงอีก แหน่ใบไม้หน่อยก็หลาย ถือใจขนาดดอกแข็งดีนะ
ฮะ
จับดอกมันแข็ง
บ่ถือฝนเนาะ
อืมมัน ขาบ่จอยมันก็จับหมอน
จุ่มหนึ่งครับ ไปเถอะละจุ่มเถอะละจุ่มครับพี่น้อง
เออ
ต้นไม้ได้นะ
พงเขาตา อุ้ย พี่ดิ เฮ้ย
เออหูอยู่
นะ
หูอยู่หมอ
<laughs>
อืมอย่าไปซับเขือดิล่ะ
ก็สิซับเอาเห็ด
เออนะ ซับเขือมันบ่ขาดดอก
โอ้ โหตุ่ม
การอ้วนยังไงครับ
โอ้ยย้อนซับเครือบ่
เนียน
หอนดิพี่น้องเอ้ย ถึงหอนถึงเอาแล้วบัดนี้ <laughs> เออ
อึ้งตึงอยู่ งัดลายกับงัดแตกเลยมาพี่
เอาคัก เอาในเด้อนะ
เอาจะได้บ่มีมือ
เออต้องข้านนะ
เมียนยื้อยื้อ ใหญ่ไปคือสายหนามคือว่าแหละพี่น้อง อือ เลี้ยงงามเลี้ยงงามครับ
โอ้ยหอนแท้
วนหากับพออีกแล้วครับ
ยังไม่หมด
ยังบ่หมดครับหมู่นี่
เบิ่งไงค่ะเดี๋ยวกันเด้
อื้อ ใบไม้มาแต่ทางใด
หมูนี่เต็มตาเลย ขึ้นภู ก็สิว่าดอกเดียวก็บ่แม่นเนาะขึ้นภู
เห็ดปวกตาบครับ
นอกจากที่ไปพอบางนั้นก็เต็มตาแล้วเนาะ
เมน
อวย
เว้ยล่ะครับกลับบ้าน ไว้หามือไม่ครับ
พอแล้ว
<laughs>
แค่เขานี่จ้ะ
ปล่อยเห็ดปวกไฟครับบัน
บาท
บาน
ตัวนี้คือสิขาดสารอาหารเนาะหมูนี่
เมน
ขนาดฝนตกดีจ้ะว่ายังดอกบ่ใหญ่อยู่
สำเห็ดปวกใส่น้ำเลยครับ
อืม เอาพี่ก่อน
ไปไป
นี่นี่
นี่นี่นี่ เฮ้ย สองอัน
สองอันอยู่หมองใดวะ
อันไปเห็น
ไปเลี้ยวบ่เห็น
อยู่มุงนั่นแหละวะ
เห็นบ่
มันบังใบใหม่มันนี่ดอกนึงนี่
ตัวบ้างเนาะคนกลมเนาะคนบ่เห็น
เออ
มาขาใหม่มา อุ้ย
พอแกงก็เอาแกงพอแดงก็เอาแดงครับพี่น้อง
สีแดงสีไฟสีแดงก็เอาหมดล่ะเอาแต่ปวก
ให้แต่พอ
อืม
พี่นี่คือพอแต่บ้านเถอะเนาะ
เที่ยงแล้วกลับบ้านที่
ฮะ กลับมาย่ำห้อย เก่าครับพี่น้อง ที่ได้อีพีแหลกไปครับ โพนับกลเลยนี่ <laughs> มันหมานก่อนหอดรถครับ ไปครับพี่น้อง นี่ อี พี สองของเฮากับ อี พี แรกครับ นี่ครับ อี พี สองเปิดงามครับพี่น้องเอ้ย
หมูนี่หมูใหญ่ค่ะ
หมูใหญ่ครับ
หมาหมูเต็มตาเลย
เต็มตาเลยนี่
งามค่ะ นี่
ตัวนี้ อีพีแรกครับ
อันนี้อีพีแรกค่ะอีพีแรกก็มีแต่ตุ่มเนาะ
แมน
เน้นๆตุ่มค่ะ บ้านก็มีป้าปลายบ่หลาย เฮ้ยหมานค่ะพี่น้อง
สุดยอดครับสุดยอดมือนี้
เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยค่ะ ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ย สวัสดีครับ
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากับบ่าวสุวินเด้อค่ะ ไปละค่ะมันๆเลย
ไปครับพี่น้อง
กระต่ายใหญ่ๆบิ๊กๆประมาณสุดๆเนาะ
กลับบ้าน ครับ
<laughs>
ไปครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไว้เพียงซ้ำนี้ครับ พอกันใหม่มื้อหน้าครับ สวัสดีครับ